ความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดเราเดินทางมาถึงคู่ที่ 5 ของรายการครับ Dyussengali ครับเจอกับอเล็กซิส เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก 125 ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง 175 ต่อ 171 นะครับอายุ 23 เท่ากันเป๊ะเลยครับ 5 ไฟท์ครับ ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับ Dyussengali ในขณะที่อเล็กซี่นั้น 20 ไฟท์ครับชนะ 10 แพ้ 10 นะครับอ้าว น่าจับตาดูทั้งคู่ครับ ฝ่ายแดงนั้นเป็นนักชกจากคาซัคสถานนะครับ มาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยไทยท่านมวยไทย ส่วนอเล็กซี่นะครับเป็นนักชกจากฝรั่งเศส หน้าตาเหมือนคนไทยเป๊ะเลยครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรหนุ่มน้อยหรือว่าเอกเมืองนนท์นะครับ ที่ป่าตองทั้งคู่เลยครับ ฝากย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าสนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์ สุทธิกุลนะครับ เรามีมวยด้วยกัน 5 วันนะครับ 5 วัน 5 รายการในรอบสัปดาห์นะครับ เริ่มจากวันจันทร์ครับศึก PK 1 Monday Night โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์นะครับ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน พฤหัสบดีก็ป่าตองไฟไนท์โดยโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยบางใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่อง 5 ถ่ายทอดสด แล้วก็วันเสาร์ Saturday Night นะครับโดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานปิดท้ายที่วันอาทิตย์ครับ กับป่าตองคอมแบทนะครับโดยโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยบางใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีมีมือโปรผู้ช่วยอย่างศักดิ์ตาลุบ้านใหญ่นะครับหรือว่าบอสพัฒนะครับทั้ง 5 รายการเราได้รับการสนับสนุนจาก ท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้และก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปา ป่าตองไฟไนท์นะครับต้องขอขอบคุณ วีนัมครับอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้าและอุปกรณ์มวยไทย ที่ส่ง มาร่วมสานความยิ่งใหญ่ของป่าตองไฟไนท์นะครับ เป็นการวัดกันระหว่าง คาซัคสถานกับ ฝรั่งเศสครับ รูปร่างนั้นนักชกจากคาซัคสถานดูได้ลอยกว่านิดๆเลยครับ เอาละครับยกแรก ออกอาวุธกันทันทีเลยครับ Dyussengali ดูจะได้ลอยกว่านิดๆนะครับ ในขณะที่อเล็กซี่ขยับ Dyussengali พยายามจะใส่ความเร็วเลยครับขยับเข้ามา ขวาทั้งคู่ครับจังหวะเตะขวาเกี่ยวได้ครับ รีบทิ้งตัวเลยครับนักชกจากฝรั่งเศสอเล็กซี่ Dyussengali โยขยับ พยายามจะต่อยด้วยหมัดขวาครับอเล็กซี่เบียดเข้ามา โอ้โหพยายามจะก้าวเข้าหาบ้างนะครับดูเซงกาลี่แล้วพยายามตัดล่างอเล็กซี่ล็อกในตีด้วยเข่าขวาเจอเข่าขวาสวนครับ กลายเป็นอีกคู่หนึ่งที่คู่ขี้สูสีเลยครับอเล็กซี่พยายามจะต้อน วางแข้งขวาเจอถีบ กุศกลีเสยอัปคัตแต่ยังห่างครับแล้วพยายามจะถีบขวานะครับนักชกจากคาซัคสถานอเล็กซี่ยกซ้าย โอ้โห
โอ้โห แม่ โอ้โห spinning back fist ครับ
โอ้แล้วนักชกคาซัคสถานคีร์กิสถานอุซเบกิสถานรัสเซีย โอ้โห พวกนี้นี่ต้องบอกว่าต้นๆนี่อันตรายครับ แต่เวลาบทแกจะไปแกไปเฉยๆนะครับ
บทไม่เอาไม่บอกไม่กล่าว ถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่โอ๊ตก็บอกว่าไม่โทรศัพท์บอกล่วงหน้านะ
<laughs> นิสัยไม่ดี <laughs> ประเภทไปไม่ลามาไม่ไหวครับบทจะนั่งคาเชือกแกก็นั่งเลยครับ ดูคนนี้นะครับ ดูเซงกาลีว่าจะเหมือนเพื่อนๆหรือเปล่าโอ้โหปักด้วยศอกขวาครับแล้วล็อกในอเล็กซี่ล็อกเอาละครับเหน็บด้วยเข่าขวาด้วยกันทั้งคู่ครับคนละดอกคนละทีครับ
แต่ว่าฟอร์มอเล็กซี่เนี่ยพี่อ้นนะ20 ครั้งชนะ10 แพ้10
<laughs> ครึ่งต่อครึ่งเลยครับ
ครึ่งครึ่งเหมือนกัน โอ้โหแกไล่ไล่ไล่ครับ
ดูพยายามจะไล่เข้ามุมนะครับแล้วจังหวะลงล่างแล้ววางแข้งขวาแล้วทิ้งด้วยหมัดแล้วเสียบด้วยเข่าครับโอ้โห
หันไปมองทีมงานใส่หน้าว่ายังไงครับ บน
วนครับ
ลุกไม่ลุกครับ อ้าวนั่งโถ
โอ้นี่ครับอย่างที่ผมเรียนครับ
ครับโอ้โห
ทรงดีครับอาวุธดี แต่พอโดนขู่ปั๊บนี่
โอ้โห
โอ้โห
ไปไม่โทรศัพท์บอกล่วงหน้าแล้ว
นิสัยไม่ดีครับ ไปไม่ลามาไม่ไหวครับ มาดูจุดเปลี่ยนเกมนะก็วิ่งเข้ามาใส่ก่อนครับปักด้วยศอกขวาแล้วล็อกใน พอหลังจากนั้นนี่เหมือนกับอเล็กซี่นี่แกโกรธครับแกเดินหน้าลุยเลยครับแล้วเสียบด้วยเข่ากดคอลงมาเลยครับ โดนคู่ต่อสู้ขู่เข้ามานี่ครับแข้งขวาแล้วทิ้งด้วยหมัดครับ แล้วกดลงมาเสียบนี่ครับ โอ้ยกมือขอร้องเลยครับ
ทำท่าจะลุกแล้วก็นั่งต่อครับ
By the way of knockout, oh, the winner, blue corner, Alexy Mysengsay de la France, Mixi Buku.